สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะตื่นเช้ามากินตำซั่วกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไป ตำพริกไปละ10กว่าเม็ด15เม็ด13เม็ดได้มั้ง ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> ตลกดีโอ้ เดี๋ยวก่อนนะ กำลังต้ม ยี่ห้อขนมจีนอ๋อกำลังต้มขนมจีนอยู่ด้วยค่ะ ตำซั่ว ต้มขนมจีน มีผักเยอะแยะเลยค่ะผักไม่ต้องห่วง ใส่นี่เข้าไป ใส่กะปินะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้ใครจะใส่ปลาร้าอย่างเดียวก็ได้ ใคร อันนี้น้องธานาตอนสมัยแรกๆเลยเขาบอกพี่เอลองตำใส่กะปิดู พอตำใส่กะปิแล้วก็อร่อย ของน้องเขาจริงๆน้องธานานี่เขา <laughs> น้องธานานี่ เราจะเป็น แอดมินของครัวเลยนะคะธานาบอกว่าธานาเป็นเมื่อไหร่พี่เอน่าเดี๋ยวเจตั้งให้ธานาเป็นแอดมินของครัวแรงนะกัน <laughs> โอเคป่ะธานา <laughs> แอดมินทั้งหมดแหละค่ะครัวฮอลแลนด์มีแอดมินทุกคนเลยค่ะทุกคนจะเป็นแอดมินของครัวฮอลแลนด์หมดเลย <laughs> แซวกันเล่นๆไปนะคะแซวกันขำๆไป นะคะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บปี๊บปี๊บ ใส่ผงชูรส ประมาณ1ช้อนชาครึ่ง แล้วก็ใส่ปลาร้าที่ทำเอง นะคะ น้ำหมดแล้ว ใส่น้ำปลา อยากกินยำปลากระป๋องจังเลย ขี้เกียจหุงข้าว อยากกินยำปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆแต่ขี้เกียจหุงข้าว ไปเห็น เพื่อนๆก็โพสต์ใน Facebook ยำปลากระป๋อง ในที่สุดเราก็ลืมใส่มะนาว ประจำประจำเลย เมื่อไหร่จะเลิกขี้หลงขี้ลืมสักทีเจ๊ เจ๊แก่แล้วค่ะ เจ๊แก่แล้วเจ๊ก็ลืมอย่างนี้แหละประจำ สมองไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> สมองขี้เลื่อยหมดแล้วเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ สมองก็เลยขี้เลื่อย กว่าจะได้มาถึงทุกวันนี้กว่าจะมาได้ถึงทุกวันนี้ สมอง มันไม่คุ้มกันเลยนะคะเพื่อนๆทำไงได้อะชีวิตเราเกิดมาสมัยก่อน ตากตำทำงาน ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ทำก็ไม่ได้มีเหมือนทุกวันนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้มีเหมือนทุกวันนี้ นะคะเพื่อนๆ ใส่ไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอกขอล้างขนมจีนก่อน มาค่ะเพื่อนๆล้างขนมจีนเสร็จแล้วมาต่อกัน มาเด้อ เอชอบกินอะไรที่ยาวๆนะ มีเพื่อนๆก็ถามเอว่า พี่เอกินนมเส้นขนมจีนทำไมไม่ตัด ไม่ต้องไปตรงไปตัดหรอกค่ะ กินไปเถอะ นะคะเพื่อนๆ นะคะ ลวกเส้นขนมจีนก็เส้นดีดีเส้นเล็กเส้นเล็กไม่ใช่เส้นเล็กนะเส้นเล็กดีค่ะ ชิมสิ ต้องใส่อะไรลงไปมั่งอีกใส่อะไรลงไปอีกมั่ง อร่อยแล้วค่ะ เสียอย่างเดียว ไม่ค่อยเผ็ด <laughs> เสียอย่างเดียวไม่ค่อยเผ็ด มาเด้อ เส้นเป็นเส้นเลย เส้นเป็นเส้น ลุงไม่อยู่บ้านนะน้องวันเนี้ย มาค่ะโอ้แซ่บลีเดอร์ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ของอีสานบ้านเรานะคะเพื่อน ไปเดี๋ยวไปกินกัน พอใช้มือได้ปะ ไม่ถนัดใช้ช้อน ต่อให้ใช้ช้อนยังไงก็ต้องมาใช้มือ กินเสร็จเดี๋ยวพาไปดูสวนเด้อ ผักขึ้นเต็มเลย ไปกินกัน กินกันหน้าบ้านนู่น เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวพากล้องไป มา มีไก่ทอดด้วยนะไก่ทอดได้ให้ลุงฮันแก พอดีแกกินไปเหลือเราก็เลยเอามากิน นะคะ เด้อ ตำซั่วนี่ต้องตำแตง ตำมะละกอก็อร่อย แต่เราต้องใส่น้ำเยอะ ถ้าทำแตงเนี่ย ผักถั่วฟู แตงไม่ต้องใส่น้ำเยอะหรอกเพราะว่า อีกอย่างนะ เรารู้แล้วเราไปเอาอะไรมากินไปเอาหอมแดงมากินดีกว่า ผักเราไม่เยอะนะแต่เราเอามากินแค่นี้แหละ แป๊บนึงเด้อ กินหอมแดงสักหน่อย ปอกหอมแดงก่อน หอมแดงนี่เผ็ดมากเลย อาหารเพื่อน ลูกใหญ่ หอมแดงนี่เผ็ดมากเลย เพราะว่า ถ้าเกิดส้มตำไม่เผ็ดเราก็มากินพวกของเผ็ดๆเอาหอมแดงอะไรเงี้ย นี่เราใส่พริกตั้ง10กว่าเม็ดนะ ตื่นเช้ามาก็ซอยส้มตำเลยเนาะชีวิต คนอีสานบ้านเรา ข้าวคือไม่ต้องกินนะ โอ้เผ็ด ไม่รู้โดนอะไร ถั่วงอก งอกของเราเองนั่นแหละ เพาะเองกินเอง โอ้ย ใครบอกไม่เผ็ด เผ็ดเหมือนกันนะจ๊ะ เผ็ดอันนี้แหละ เผ็ดอันนี้แหละ ให้บอกไม่เผ็ด มีเพื่อนๆถามว่า พี่เอ๋ทำไมไม่ตัดเส้น ไม่ชอบกินยาวๆ ชอบกินยาวๆนะเพื่อนเส้นยาวๆ อร่อยดี เผ็ด กินไปกินมาเผ็ด มันเผ็ดทีหลังอะ กำลังคิดอยู่ว่า ผักในบ้านทำไมมันโตเยอะกว่านอกบ้าน เผ็ดทั้งอร่อย ต้นหอมนี่แหละเผ็ด ว่าจะกินเมี่ยงปลา เกลียดทำ ต้องถามลุงว่าลุงจะกินไหมถ้าถามลุงกินแล้วจะทำ ต้องมีเพื่อนกินถึงจะหมดตัวหนึ่งอะนะ ถ้าลุงจะไม่กินก็จบ เมี่ยงปลาเผา ไม่ใช่เมี่ยงปลาเผา เมี่ยง ปลานึ่งนี่แหละ ไอเตาบาร์บีคิวมันอยู่ข้างบน เพื่อน เผ็ด ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอพักยก เดี๋ยวจะไปกิน ตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงบ่ายสอง สู้ไม่ไหวเผ็ด เผ็ดอันนี้แหละ ได้กินเผ็ดเผ็ดพริกแล้วนะเผ็ดนี่เผ็ดหอมแดงเนี่ย ไก่ก็ไม่ได้กิน ก็แต่กินส้มตำเราเป็นคนแบบว่าถ้ากินของกินอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย เดี๋ยวพาไปดูผักค่ะ พาไปดูผัก เล็บทำอะไรวะ เนี่ยค่ะ โตแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นพริกเขาโตแล้วนะคะ นี่ต้นมะเขือเปราะ นะคะเพื่อนๆ ผักบุ้ง ผักชีลาว เพื่อนๆคะ ใครมีความสามารถมั่ง ปลูกต้นแตงกวาได้ต้นถั่วฝักยาว <laughs> ปลูกต้นแตงกวาได้ถั่วฝักยาว มาโปรยแตงกวาแตงกวาไม่ขึ้นค่ะถั่วฝักยาวของปีที่แล้วเม็ดเขาอยู่เขาขึ้นมาค่ะ <laughs> เจ๋งเลย อันนี้ต้นนั่น กะหล่ำปีนะ กะหล่ำไม่ใช่กะหล่ำปีนะ ผักกาดขาวต้นผักกาดขาวนะ ไม่ได้แยกกระถางค่ะ ชีลาว คะน้า บุ้ง สาระแหน่สาระแหน่นี่กินมา2 ปีแล้วนะ เนี่ยค่ะ นะคะเพื่อนๆ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีเดี๋ยวเราไปดูผักชีหน้าบ้านกัน เดี๋ยวเราไปดูผักชีหน้าบ้านกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปดูผักชีหน้าบ้านกัน แป๊บนึงนะ อ้าวเพื่อนๆเห็นเปล่า เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหน้าบ้าน เนี่ยค่ะ นี่ คะน้าฝั่งนี้นี่เห็นป่ะ โตแล้ว อุ้ยมาสะออนผักชีหลายค่ะเพื่อนๆ ดูผักชีสิ ดูผักชีสิคะเพื่อนๆ ให้เขาโตกว่านี้ก่อน จะเด็ดไปกินกับส้มตำให้ดู เอ๊ะ ผักบุ้ง คะน้าฝั่งนี้ ต่อให้เรนเยียออกแล้วค่ะ เห็นไหม ออกมาแล้ว สีฟ้านี่จะสวยมากเลย เด็ก ไปเล่นกับแม่ เนี่ยค่ะ นกเขามาแกล้งเรา <laughs> นกอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ ให้ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูผักชีอีกรอบนึง ผักชีเขาสวย สวยมากเลย สวยเป็นกองเลย ผักชี ชีสวยเป็นกองเลย ไปละค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เห็นไหม เพื่อนๆ จะเห็นไหมว่า ผักบุ้งข้างนอกกับผักบุ้งข้างในอ่ะ ข้างในมันโตเร็วกว่าข้างนอกนะ ผักบุ้งตอนที่ปลูกข้างนอกตอนนั้นน่ะ อากาศร้อนมากเลย พวกผักคะน้าอะไรนี่เขาก็เริ่มดีดตัวสูงขึ้นแล้ว มีเพื่อนๆถามเอว่าแยกแปลงไหมเอไม่มีแปลงจะแยกค่ะ เอก็ไว้อย่างนี้แหละค่ะ เอก็ตัดกินเอา อีกประมาณสัก อาทิตย์ ประมาณสัก10 วันก็ตัดกินได้แล้วค่ะ นะคะเพื่อนๆ เอาตัดต้นอ่อนไปผัดคะน้า นะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย